ดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิสั่งให้เพิ่นเอากระเบี้ยงมาส่งพี่น้องยายรัตมัดหมี่ว่าสิเลี้ยงกบเลี้ยงอึ่งเลี้ยงเขียดว่าซั่นพี่น้องก็เลยสิเอากระเบี้ยงมาแอ้มแอ้มก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้หัวแต่ว่าโครงการไว้ดอกจักยามใดดอกหัวแต่สั่งกระเบี้ยงมือสองมาพี่น้องเพิ่นว่าเอามาแอ้มว่าซั่นว่า มันจั่งค่อยถูกว่าซั่น เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในโทรศัพท์เห็นแอ้มแอ้มคือดีแท้ซั่นเดะก็เลยสั่งมาลองเบิ่งพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่ายายรัตสิเลี้ยงได้บ่สิเป็นไปได้ก็สิอัปเดตไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าเลยพี่น้อง เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยงอึ่งก็ได้เดี๋ยวนี้หัวแต่เพาะพันธุ์พี่น้องหัวแต่เริ่มเพาะน้อยๆแล้วพี่น้องปีหน้า ถ้ามันยังมันใหญ่ก็สิได้ หลายอยู่ตัวคันบ่คันมันบ่ตายก่อน ก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง โอ้ยพนักงานก็มีตั้งแต่ผู้อั่นเป็นแม่ยิงเนาะ
ใช่
<laughs> เออแม่ยิงกางเกงก็ว่าใส่ว่านั่นติ
บ่เหมือน
<laughs> หกสิบแผ่นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าก็แผ่นใหญ่แผ่นยาวอยู่พี่น้อง ทางยาวเม็ดเท่าใดก็ทางยาว
เมตรยี่สิบจ้ะ
เม็ดยี่สิบ กว้างกว้างเท่าใดนี่
กว้างเมตร
กว้างเม็ดหนึ่ง
จ้ะหนากว้างเมตรหนึ่ง ใช่อ้อมบ่อป่าอ้อมบ่อกบ
อ๋อ เห็นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในโทรศัพท์แล้วว่าก็เลยคิดว่า ขนลงขนลงเพิ่นก็ฟ้องว่าสังกะสีเพิ่นน่ะซื้อมาเรื่อยๆแหละพี่น้องซื้อไปเรื่อยๆมุงไปเรื่อยม้างไปเรื่อยละห้างไปเรื่อยละได้ก็ได้ บัดนี้ได้สิใส่กระเบี้ยงลองเบิ่งมันสิเป็นไปจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบุรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ่ายนั่นแหน่ถ่ายนี่แหน่เบิ่งไปเรื่อย โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆอยู่ ว่ามันสิเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง ถ่ายนั่นแหน่ถ่ายนี่แหน่ล่ะเบิ่งแต่มีหลายก็สิเซ็งเนาะก็สิ ก็สิอั่น ถ่ายแนวอันนั้นอันนี้ให้เบิ่งแหน่แกมกันไปแหน่ล่ะพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อยายรัตมัดหมี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้ยายรัตมัดหมี่ไปเรื่อยๆแหน่เบิ่งแล้วก็กดอันนิ้วโป้งข้างใต้ให้นำแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เปิดมันก็มีให้เบิ่งหลายช่องทางอยู่พี่น้องมี หลายช่องทางให้เบิ่งอยู่หลายแบบพร้อมให้เบิ่งอยู่เปรียบเปิดเข้าไปในโทรศัพท์ก็บีบพิมพ์คำว่ายายรัตมัดหมี่ก็เห็นหมดล่ะพี่น้อง เบิ่งโลดยายรัตก็สิถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงให้เบิ่งส่วนมากก็เป็นอันเกี่ยวกับมัดหมี่ล่ะพี่น้องเป็นผ้าถุงเป็นหมี่ล่ะพี่น้องยายรัตมัดหมี่เนาะก็เอาแนวอื่นแหน่แกมแหน่ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ <laughs> ปวดเอวตัวมันว่าหนักเบาๆเนาะแผ่นบักใหญ่เทิงหนาเนาะ
สิบสี่กิโล
แผ่นหนึ่ง
จ้ะ
ปาดโธ่แผ่นหนึ่งสิบสี่กิโล